เล็กชายค่ะ
มาบอกสูตรพุงยุบอีกสูตรหนึ่งซึ่งทำง่ายและเป็นสมุนไพรใกล้ตัวมากๆเลยนะเล็กหญิงมีอะไรบ้างสมุนไพรจะแนะนำก่อน
ค่ะ ใบเตยห้าใบนะคะ
ใบเตยประมาณห้าใบ
อ่า แล้วก็
กะเพราแดงหรือกะเพราขาวก็ได้หนึ่งกำมือนะฮะแล้วก็
หรือกะเพรา ค่ะ มะนาวสามผล
ตามลูกอ่าผ่าครึ่งนะอ่าใส่เลยนะต้มน้ำให้เดือดก่อน
อ่าสามลูก อ่า
ใส่ไปแล้วก็ต้มประมาณสิบห้านาที
ค่ะ
นะเอาปิดฝา
ถ้าเกินจากนั้นเดี๋ยวมันจะขมนะคะสิบห้านาที
เกินไปแล้วจะขมสิบห้านาทีต้มให้เดือดทิ้งให้เย็นหลังจากนั้นก็มาดื่มอุ่นๆแล้วมาดื่มเช้าเย็นเช้าเย็นครั้งละแก้วนะฮะแก้วเต็มๆเดี๋ยวนะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเดือดแล้วจะเป็นยังไง
หรือ อ่าพอเหลือจากนั้นก็ พอเหลือจากนั้นก็ใส่ตู้เย็นได้ นะอ่าเดี๋ยวมาดูกัน
ค่ะ เดือดแล้วนะคะ
อ่าเดือดแล้วนะครับประมาณสิบห้านาทีอย่าให้เกินนะเดี๋ยวจะขมหลังจากนั้นก็
ค่ะ
กรองเลยนะฮะใส่ตู้เย็นไว้กินติดต่อกันนะเช้าเย็นเช้าเย็นติดต่อกันเอ่อสองเดือนอ่ะนะ เจ็ดวันหยุดสามวันติดต่อกันสองเดือนประมาณแปดอาทิตย์ นะครับ แล้วพุงเนี่ยจะยุบเลยนะออกกำลังกายช่วยคุมอาหารช่วยหน่อย
ค่ะ ค่ะ เอ่อ มีใบกะเพราขาวหรือแดงก็ได้
อ่าหนึ่งหนึ่งกำมือ
นะคะหนึ่งกำมือ มะนาวสามผล
อ่า
นะคะ ใบเตยห้าใบ
ประมาณนี้นะฮะ
นะไปทำกันดูลดพุง
กินติดต่อกันลดพุงเลยนะฮะไปทำกันดูสูตรพุงยุบลดไขมันในหน้าท้อง